ภายในวันนี้ผู้เสียหายรายล่าสุดทั้งสองคน
วันนี้สัญญากับลูกว่า
จะเข้าแจ้งความกับตำรวจให้ติดตามจับผู้หญิงคนนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
จะพาไปซื้อ กระเป๋านักเรียนใหม่ ซึ่งเขาอยากได้กระเป๋านักเรียนแบบล้อลาก ไม่รู้ถึงอยากได้ทำไม หรือว่าอยากเป็นแอร์โฮสเตสก็ไม่รู้ ไหนแสดงอาการดีใจดิ วันนี้จะพาไปซื้อกระเป๋าสะพายแบบมีล้อลาก อยากจะเป็นแอร์โฮสเตสหรือมั้ง
ใช่ไม่
ทำไมทำไมต้องมีล้อลากด้วย เอาสีชมพูไหม
ไม่
เป็นแอร์โฮสเตสไปเลย
เอา
<laughs> ไปเตรียมตัวไป เอ้ยมาถึงแล้ว
ทางไหน
ดูไปทางโน้นลูก มาถึงแล้วซื้อกระเป๋า
ทางไหนทางนั้น
เลี้ยวซ้ายเลยลูก อ้าวอยู่ตรงไหนหนูจำไม่ได้เหรอ
มีเหรอ
โอ้โหของเยอะมากอ้าวกระเป๋ามันอยู่ตรงนี้ที่เดียว มีที่ไหนเห็นไหม กระเป๋าล้อลากอะนะ
มีเหรอ
ไม่มีทำไงอดไม่เอา มีที่ไหน มีที่ไหนไม่เห็นมีเลยแจ็ค มีปะ มีแล้วเราไปซื้อที่ไหนดี ซื้อใน Shopee ไหมล่ะ Lazada อย่างเงี้ย
ไม่มันรอนาน
อ้าวรอนานก็โรงเรียนไปอาทิตย์หน้า ไม่มีโลกเอ้ย อด อดนะจ๊ะ
ไม่เคยมีการแก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจังเลยค่ะ
หลังจากที่เราไปเลือก ร้านแรก แล้วไม่มีเราก็ไปร้านที่สอง
ช่วง นี้ใครที่กำลังคิดว่าตัวเองเนี่ยโอ้โหลำบากอยู่นะคะ
เข้าไปในตลาด ก็ไม่มีต้องไปร้านที่สามถึงจะได้
คู่นี้ค่ะที่อาจจะทำให้คุณ
สมใจคุณลูกเขาแล้ว
มีกำลังขึ้นก็ได้ในพานุรัตน์ for Life ค่ะ ดาวและเดือนพี่น้องคู่นี้โตมากับความแร้นแค้นครอบครัวมีกันสี่คนพ่อแม่และลูกสองคนวัยไล่เลี่ยกัน
เขาก็จะเห่อใหญ่นี่
คนโตอายุ
กระเป๋าใหม่
ส่วนคนน้องเก้าขวบ
กระเป๋าล้อลากสมใจคุณลูกเขาแล้วครับ
อาศัยอยู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาพื้นที่ไม่ได้ไกลความเจริญแต่เหตุที่คุณภาพชีวิตย่ำแย่เพราะยากจนสภาพที่อาศัยยังมีจุดที่อันตรายน่าห่วงโดยเฉพาะห้องน้ำที่ไม่มีแม้กระทั่งประตู
ไหนดูซิแข็งแรงไหมลูก แข็งแรงปะ มีอะไรบ้างสะพายได้ปะ สวยมากเลยครับแข็งแรงทนทานซิปเยอะด้วยมีหลายซิปด้วย
คือเนี่ยค่ะอย่างสภาพที่เห็นเลยคือ
มีมือจับไว้ลากด้วย
ประตูไม่มีแล้วนะคะ
สะพายก็ได้เนี่ย
คือไม่ต้องปิดประตูอย่างเงี้ยเหรอลูก
สมใจคุณลูกเขาแล้วครับ
ไม่ปิดค่ะ
อืมเอาแล้วเวลากลางค่ำกลางคืนหนูทำไง
ตอนมืดหนูก็ลงข้างล่างก็มาห้องน้ำเยี่ยวก่อน
ซิปเยอะด้วยเหรอ
แล้วไฟอ่ะลูก ใช้ไฟ
ไฟไม่มี
สมใจคุณลูกเขาแล้วแหละครับ
อ๋อใช้
แต่ไม่ใช่แค่คุณลูกสมใจครับคุณแม่ก็สมครับนี่ครับโอ้โห
เวลาปวด
โดนไปอีกครับคุณแม่ก็โดนด้วย
ต้องห้องน้ำต้องอาบน้ำ
สวยมากเลยรองเท้าคู่นี้
ต้องพอง
บ้านทรุดโทรมก็ว่าแย่แล้ว นี่ไม่มีแม้กระทั่งไฟฟ้า ส่วนน้ำประปาก็เพิ่งต่อมาอาบน้ำในคลองเนื้อตัวเป็นผื่นคัน
อ๋ออะไรไหนข้างในใน
โรค
ข้างในแข็งแรงทนทานด้วยเหรอ
ขาประจำ
ไอไอตรงช่วงสุดท้ายมันแข็งอะ
เออนะ เออ
ตรงนี้มันจะแข็ง
อืม แข็งแรงทนทาน
แม่ล้างมือ
แล้วทายาแล้วมันดีขึ้นไหมลูก?